มาแล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วมาเลย
เออไปเลยเว้ย
เปิดเลยเหรอ
เปิดแล้วมึงมาเลย เปิดแล้วมึงมาเลย
กลับไปเลย
เดินด่วน
เดี๋ยวมันตาย
ไอ้เหี้ยล็อกไอ้เหี้ยอะไรอ้าวแล้วคุยอ่ะ
มึงมา
เสียงดังไอ้เหี้ย ไอ้นี่ สนุก ไอ้เหี้ยเซเลือนหน่อยสัตว์ไอ้สัตว์เอาเซล่ามาอย่างกับเซเลือนไอ้เหี้ย
เขาตีกันเรื่องอะไรอะพี่ไซมอน
ถูกกระจกเคยห่อ OS คนหนึ่งอ่ะ
เมื่อไหร่
ไม่วันนั้นอ่ะ เขาไปซื้อปลาสลิดกัน แล้วมันเหลือ ถุงสุดท้าย
เขาแย่งกัน
ใช่ OS ก็ไม่ยอมไงบอกห่อนี้ผมขออ่ะ ถุงกระจกไม่ได้ แล้วอย่างนี้ถุงกระจกจะกินอะไรอ่ะ
เป็นตูเป็นตะ
ฮะอะไรเหรอ
นอนเต็มไปเนี่ยนอนเต็มตัวนอนเต็มไปแล้วนะ
โอ้ก็ นอนตี 2ตื่น 11 โมงอ่ะเต็มไหมล่ะ
ผมว่าเสา
ฟีโบพีไม่อยู่ในเมืองป่ะ
นีโอพูดว่าอะไรนะ
โอ้โห
พี่ไป แล้วทำไมวงนั้นมันไม่มีคนเก็บวะน่ะ
พี่ไปครับพี่ไป
ว่า
พี่จะเข้ามาหลังรีไหมขอหลังรีได้ไหมครับ
บ้านครับลาดกระบังหนึ่งหลัง
เดี๋ยว
บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
เข้ามาแลนเข้ามาแลน
อยู่ที่แลนด์
อุ้ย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 ต้องใช้มีเหลือง
รอผมขออนุญาตรอเคสขึ้นนะพี่เดี๋ยวผมไปช่วย
เจ็บ
เล่นหรือเปล่า
แม็กซ์สุขุมก่อนได้ไหม
เราของกับปะ
ใครงัดบ้านอยู่ไม่ต้องงัดมาแลนก่อนมา
ได้มา
เก็บพีเอสก่อนเก็บพีเอส
ก็จะพูดแล้วถูกไหม
มีงานร้านจบละ
เล่นกี่โมงโบเล่นกี่โมง เดี๋ยวมาแลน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 
เล่นกี่โมงเฉย เล่นกี่โมงเฉย
ได้นอนแล้วนะ
ไปแลนเลยเหรอเหมือนจะไม่ได้นอนปวดหัวโอ้ย ไม่ได้ไปนอนอยู่ละ
นอนได้แล้ว
ใส่เซ็ตเต็มมาเลยไหมครับเนี่ย
ผมแวะใส่สูตรที่ร้านค้าแบบ
ใครมาแล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วมาเลย
มา
เออไปเลยเว้ย
เปิดเลยเหรอ
เปิดแล้วมึงมาเลย เปิดแล้วมึงมาเลย
กลับไปเลย
เดินด่วน
เดี๋ยวมันตาย อย่าเพิ่งตายพี่เดี๋ยวมา
ไป
รถกูไม่เท้า
ได้พี่ไหว
ไหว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 อย่าไปหวัด
พวกเราไหวอยู่แล้วแหละ
รีบรีบรีบ
พี่ ไหวพี่
ไปไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่เอาศพมัน
โคตรมาเลยเพื่อน
ไอ้วิดอไอ้พวกเหี้ยขยะนี่ออกไปดิ ไอ้เหี้ยล็อกไอ้เหี้ยอะไรอ้าวแล้วคุยอ่ะ แค่นี้กันหลุดแล้วเหรอแค่นี้กันหลุดแล้วเหรอ
อย่าให้ไปรุด
โอ้ยมึงกับ
โอ้ยพ่อหนุ่มคนหล่อโอ้ย
เจอกูแน่กูไปถึง
ตามนี้ตามนี้
แน่กูไม่ลงเล่นด้วยกูพูดได้เดี๋ยวเจอกูแน่
ชุบยังชุบลุกไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้น้องมันชุบ
มา
ไปดิควาย
แพ้แล้วปะ
ยังมึงมาเป็นไรเรายังไปได้อยู่พี่
จ้าขอบคุณจ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้น
เฮ้ยกักศพให้หมดกักศพให้หมดถือศพมันติดมือให้หมดเร็ว
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
ยิงตัวรถนี้
มันไหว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 หมด
ปืนรถมันโปปืนรถมันโป
โอ้ยรีบเลย
ปืนรถมันโป
มึงศพมันหน่อยดิมึงศพมันหน่อยมึงศพมันหน่อยคามือไว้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 คือมือไว้คามือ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 
ปืนรถมันปูปืนรถมันปู
มามึงเจอกูแค่นั้นแหละบอกเวนที่เพอมึงอ่ะที่เพอ
คามือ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 รอ
ที่ใครว่างอ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ยมึงกระจอกไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนไปฟังด้วยเอาเพื่อนไปฟังด้วย
มึงมา
เสียงดังไอ้เหี้ย
สนุกไอ้เหี้ยเซเลือนหน่อยสัตว์ไอ้สัตว์เอาเซล่ามาอย่างกับเซเลือนไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวไอ้เหี้ย
น่าสมเพชว่ะ
อยู่เลยไอ้ควายยังพับหลุดอยู่เลยไอ้เหี้ยโง่ควายกระจอกที่หาย
แค่นี้ก็หลุดแล้วเหรอวะ ยังไม่เล่นเลย
อะไรที่มันหลุดอ่ะไม่ต้องไปตามเขา
ไอพี่ขยับเลย
คนว่างมานี่หน่อยคนว่างมานี่คนนึงคนว่าง
เขาวอเช็ค
เขาวอดิเขาวอดิใครก็ได้เขาวอดิคนมาเลย
มึงอย่านัวอย่านัวขอร้อง
พี่ฮะ
ออกนอกแลนออกนอกแลนป้นนอกแลน
คนนอกแรม
ไม่ได้
คนนอกแรม
ได้
ไปตรงปั๊มเขาโอเวอร์ไปตรงปั๊มเขาโอเวอร์
เอาอย่างนี้เอากันอย่างนี้
ไม่ต้องเลย
พวกมึงชอบกันอย่างนี้
ไม่ต้องขึ้นก็ได้พี่ข้างล่างนี้ก็ได้
รถเขาเครื่องเขาหลุดไปสองคันนะดูดีๆ มีคุณปู่กับไรเดนสีขาว สีขาว
ปนใช่ปะ
ตกผมหลุดไปคนนึงว่ะ
ไหน
ทรงไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์
ตกผมหลุดไปตัว
ว้าว
ticket ยัง ticket เลย
ว้าว
หลุดมันต้องไงนี่
เล่นได้หลายเรื่องอะพี่เอาว่า ก็จะเอา
ควายเหี้ยไอ้เหี้ยนิดหน่อยก็หลุดไอ้ควายกระจอกชิบหายไอ้สัตว์นิดหน่อยก็หลุดหรอร้อนจัดหรอไอ้ควาย
มาดินมา
มาหัวให้ก็อยู่กับเดิมเต็มเมืองมาหัว
ไอ้ตัวนี้ป่ะไอ้บาดมึงไหวป่ะเฮียมึงไหวป่ะไอ้บาด
เดี๋ยวมึงได้มัน
ล้อหน่อล้อหน่อยเฮียบ้า
เดี๋ยวพวกมึงได้มันเดี๋ยวพวกมึงได้มัน
A few moments later.
ทางถูกกระจกมีเพื่อนเดี๋ยวมีเพื่อนกำลังมาอีกไหม
กำลังมาครับ
ไม่ต้องห่วง กูเสนอแบบเบิ่มๆแน่นอน
รอไปครับ
ที่ไหนกันน่ะ
มาลงสภา
แต่ปัญหาคือมึงจะเล่นกี่วัน
2 วัน2 วัน
ขอทางวันช็อตคนหนึ่งด้านหน้าเลยก็ได้ครับ
เอาจริงๆนะ อย่างเดียวที่กูไม่ชอบเลยคือแม่งเอาความหวังดีของเรามาทำร้ายเรา
ถูกกระจกใครจะเป็นตัวแทนเอ่ย
ผมเองครับ
ก็บอกแล้วว่าเขาไม่รอให้เราพร้อมหรอกวันที่เขาพร้อมเขาก็ไม่สนใจเรา
อันนี้ เราตกลงของแก๊งตกลงตีกันไหม
story มันเล่นได้4 วันใช่ไหม
สามมั้ง
เดี๋ยวลองพูดคุยก่อนก็ได้ครับ
มึงบอกไปเลยว่าไม่จำกัดไป
ไม่จำกัดนะ
วันช็อตกับทางถูกกระจกพูดคุยกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับกินข้าวหรือยัง
เชิญทางวันช็อตเลยครับที่มาเปิด
เยอะเลยครับ เอาอะไรก่อนนะเหตุผลเหรอหรือไง
ใช่ครับอยากฟังเรื่องราวก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม
ถูกกระจกห่อน้องผมครับตอนนั้นแล้วก็หลายๆเรื่องครับ
ไหนนะข้างในสภาเหรอ
ข้างในสภาแต่พี่เดินเข้ามาแล้วห้องซ้ายให้ออกไปรับไหม
ไม่เกี่ยวนะครับ
เอ้ยอย่าแถอย่าแถเอ้ย
รับความจริงให้ได้ครับ
ใครรับความจริงไม่ได้ครับ
เฮ้ยใครคุยวะเนี่ยพี่
เข้าล็อกประตูแล้วอ่ะแต่พี่เข้ามาข้างในสภาแล้วเลี้ยวห้องมาทางซ้ายอ่ะ
เออหลอนแหละ
ไม่ได้ครับ
คนยืนอยู่หน้าประตูมา
คุณเลือกที่จะห่อ คนที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นแก๊งอะไรอ่ะคุณก็ต้องรับสภาพครับ
ไม่ติด
ไม่ติดครับ
ก็ตามนั้นครับ
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ห่อก็เป็นแฟนผมอยู่ดีครับ
แล้วไงอะครับ
ไม่ต้องพูดไปตอนนี้ไม่ต้องเอาไปโยง
ไม่ต้องพูด
เอาเรื่องที่มัน
ไงอ่ะแฟนคุณมีคนเดียวเหรอมีหลายคนเหรอหรือไง
หวานเจี๊ยบ
บี้ผิดฝั่ง
ปักตายห่า
ลงเลยมึงไม่จะเล่นไงเอา
คุณจะห่อไม่เกี่ยวครับแฟน
ตกลงเล่นเลยครับ
มันคือน้องในแก๊งครับ
งั้นตกลงเล่นเลยครับ
ก็ตามนั้นครับ
มันช็อตเสนอเลยครับ
โอเคครับขออนุญาตนะตกลงเล่นกันนะครับระหว่าง วันช็อตกับถูกกระจกนะครับเหตุผลการทะเลาะวิวาทก็คือเป็นกรณีเคยถูกห่อใช่ไหมครับทางที่ทางถูกกระจกเคยห่อ
ใช่ปะ
วัน
กดวอค้างหน่อย เสียงมันตัด
อยู่สภาใช่ไหม
อยู่สภาเข้ามาอยู่ฝั่งขวา
ถูก
อะไรนะครับ
ห้องซ้ายเข้ามาแล้วออก
เหตุผลการทะเลาะก็คือเอาคืนเรื่องที่ถูกกระจกเคยห่อกับเคยห่อ
ฝั่งขวา
ใช่ครับ
วันช็อตไว้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ความเสียหายครับ เราจะเอาวัดความเสียหายที่บัตรประกันกี่ใบครับ
ก็เต็มเลยครับ มันเต็มเท่าไหร่ครับ37
ถ้าเลเวล4มันอยู่ที่มันนะครับขอดูก่อน
37
ไม่จำกัดเลย
ที่คุยกัน
มันอยากเล่นปะล่ะ
Unlimit ครับ
Unlimit ได้ครับ
ระยะเวลาการเล่นครับ
2 วัน
2 วันครับ
กี่วันว่าไงครับทางวันช็อตเพราะว่าส่วนหนึ่งคือตอนนี้ก็ประมาณ5 ทุ่ม
สาเหตุแพ้ดับ
เล่นกันไปวันนี้ยังไง
แพ้ดับงอม
ได้แค่อาจจะได้แค่ไฟเดียวหรืออาจจะไม่
นับพรุ่งนี้มาเรียนนี้ไปเลยครับ
กันนะ
เป็น16 17
16 ถึง 17นะครับ
ถูกกระจกเสนอ24 ชั่วโมงครับ
24
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
สภาป้าห้องเดิม
24 ชั่วโมง
แต่อยู่ฝั่งขวานะ
24 ชั่วโมง16 17นะครับ
ตอนนี้ยังมีเดิมพันได้อยู่ไหมครับสภา
ไม่มีแล้วครับ จบเรื่องเดิมพันไปแล้วครับ
วันช็อตสนใจเสนอเดิมพันกันไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเองหลังสภานะครับ อันนี้สภาถือว่าไม่รับทราบนะครับจริง ๆ ส่วนหนึ่งคือสภาเรื่องของเดิมพันถูกยกต้องแจ้งว่าในส่วนของสภานะครับ เดิมพันตรงนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ
เอาตามกฎสภาไปก่อนเลยครับ
cooldown ครับออก cooldown
I told you wanna go wanna roll I get what you ready for
ไปเอามา
เอาครับ
เอา
เคลียร์กันเลยครับ เอายังไงจะเอาหรือไม่เอา cooldown ออกคุก
ไม่เอา cooldown ออกตู้ไม่เอา cooldown ออกคุกครับ
cooldown ออกตู้จะเป็นไปตามกฎประเทศอยู่แล้วครับ อันนี้แก้ไม่ได้จริง ๆ แต่ว่า
คุยกันไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ได้ครับโอเคตามนั้นครับ cooldown ออกคุกไม่เอาครับ
cooldown ออกคุกไม่เอานะครับปล้นครับ
เอา
ปล้นยัดของไหม
ได้หมดครับ
ถูกกระจกว่าไงครับ
ได้
ปล้นยัดของในที่นี้หมายความว่าขณะปล้นลากของเข้าไปในตัวนะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นปล้นยัดของ
ได้หมดครับ
ตามนั้นครับ
ว่าไงครับ
ปล้นยัดของไม่เอา
เอาป๊า
ฮานุ
โอเคครับ
ไป
ครูดาวด้วย
ไปลงจุดเกิดเหตุด้วยไป
ระหว่าง
ดูหาเพื่อนๆ
ถูกกระจกนะครับ เหตุผลก็คือเรื่องของที่ทางถูกกระจกเคยไปห่อวันช็อตเอาไว้กรณีเรื่องของปล้นเนาะไม่จำกัดบัตรประกันอาวุธในระยะเวลา 2 วันคือ 16 ถึง 17 นะครับ 16 ถึง 17 2 วันไม่กำหนดไฟต่อวันเนาะเพราะว่าเราเล่นกัน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไม่เอา cooldown ออกคุก cooldown คนเอ๋อมันจะเป็นไปตามกฎประเทศนะครับ แล้วก็เรื่องปล้นก็คือปล้นแล้วก็ยัดสามารถปล้นและยัดของได้
ก็บอกอยู่ว่าเอา cooldown คุกเอา
ถูกต้อง
cooldown คุกยังไม่ตกลงนะครับ
อ่ะ cooldown คุกตกลงเอายังไงเอ่ย cooldown คุก
ยังไง
ผมเอา
คุก
เราเป็นคนโดนเปิดเราพูดได้
เราเป็นคนโดนเปิด
อันนี้
ผมเอา cooldown คุกแต่ยัดของได้ครับ
ต่อรองกันเลยครับ ต่อรองกันเลย
อยากเล่นไฟใหญ่
ไม่เกี่ยวกูปล่อยมัน
สิทธิ์ของเราพี่
คือเราโดนเปิดไว้เราเลือกได้หมดอะจังหวะ
มึงตอบไปก็ได้เป็นวิธีการเล่นของผมครับ แค่นั้นแหละมึงไม่
มันเป็นวิธีการเล่นของผมครับ
ไม่เอาคุกไม่ติดนะสักดาวคุกอะว่าไง
เอาที่เราเซตกันง่ายบูเอาที่เราแบบว่าเราได้เปรียบเขาอย่าเอาเสียเปรียบ
งั้นเอากูดาวมา
เราใจเย็นๆกันแล้ว
แก๊งเรายังเซ็ตช้าอยู่
อันนี้ผมเข้าใจว่ามีปากมีเสียงกันเนาะแต่ว่าใจเย็นแล้วก็
ใช่แก๊งเราเซ็ตช้า
คุยเพื่อ
พี่มีใครพกข้าวมาไหม
ยังไงนะครับ
เหมือนกันแม็กเรามาแลกกันตีหน้าสภาห้องตรงนี้ไหม
ผมใส่ก่อน
ใส่เหมือนกัน
โอ้โห
ไปเอา
ให้ก่อนเลยเดี๋ยวหาเพื่อน
เข้าวอนก่อนมึงเข้าวอนก่อน
เดี๋ยวหาเพื่อนอยู่
เอากูดาวคุกมาไปเอากูดาวคุกมา
ผมออกไปเอาข้าวมากินได้ไหม
ได้
มันล็อกอะ
ว่ายังไงกัน
ไปกูดาวคุกไปกูดาวคุก
ครับหมุนวงล้อก็ได้นะก็แบบได้กาก
ผม
ก็ยืนยันไปเลยว่าจะเอา
เหมือนฝ่ายโดน
มีปัญหาหรือเปล่า
ผมจะเลือกแนวเนี้ย
I told you wanna go wanna roll I got what you waiting for
หมุนวงล้อมาให้แม่งหมุนมาเลยมา
คนละครึ่งทางไงเขาจะเอาอันนี้ไม่ใช่เขาจะเอายัดของไม่ใช่เหรอ
จะเอายัดของข้อ
เอายัดของเราปูดาวคุกมันคนละครึ่งทางไง
เปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูให้หน่อย
หมอในโรงพยาบาลเลยวะพี่
ครับ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล
มาจ่ายค่าปรับเขายังไม่รู้เลยว่านี่กดเคสมา
มงคลนี่เปียกเอง
มงคลนี่เปียกเองมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ว่าหมุนวงล้อครับถ้าสมมติหมุนวงล้อ
โอ้ทำไมเปิด
ขออนุญาตใช้ข้างนอกในการหมุนวงล้อ แล้วก็แคปหลักฐานให้ดูว่าออกเป็นแบบไหนกัน อันนี้ทางทั้งสองฝั่งโอเคไหม
เดียวเลยไปเดียวเลย
ครึ่งไหมครับ
มีข้าวไหม
ถูกกระจกว่าไงครับ
ครึ่ง
เอา
อะไรนะครับ
เอาข้าวขอ
อ้าว
ครึ่ง
ผมไปเอามาแล้ว
ไม่ผมหมายถึงว่าวันช็อต
กูก็ต้องการข้าว
ก็
เสนอกูดาวคุก
อันนี้อยู่ที่ทั้งคู่คุยกัน
ปล้นยัดมันคือทั่วไปอยู่แล้ว มันไม่ได้เสนออยู่แล้ว มันคือกฎเมือง
แต่วันช็อตจะได้อย่างนั้นไม่ใช่เหรอครับ
ผมบอกได้หมดครับ
สรุปก็คือไม่ได้เอา cooldown คุกนะครับ
รอบกัดอะพี่ผมขอหนักๆได้ปะ
ครับผม
ขอตบหมาได้ปะ
งั้นสรุปขออนุญาตสรุปข้อมูลใหม่อีกรอบนะครับOS ทะเลาะวิวาทกันนะครับบัตรประกันอาวุธไม่จำกัดเล่น 24 ชั่วโมง 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 17 ตอนเที่ยงคืนนะครับไม่เอา cooldown ออก
ทำไมมันไอ้นี่วะ
cooldown คนเอ๋อจะเป็นไปตามกฎประเทศนะครับปล้นยัดของกันได้นะครับ นี่ถูกต้องนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวสภาประกาศ cooldown ให้10 นาทีออกจากสภานะครับ แล้วก็เริ่มเล่นก็
เริ่มเล่นไปเลยครับ
การเล่นก็จะเป็นหลังเที่ยงคืนหลังจากที่สามารถทำงานดำหรือทำ story ได้นะครับ ตามกฎประเทศนะครับ
ก็หลังจากไอ้ cooldown 10 นาทีก็ต้องเล่นได้เลยถูกป่ะครับ
จริงๆถ้าออกจาก cooldown ของสภานะครับ มันคือ cooldown ที่
อยู่ไหนกันนะพี่
ให้ทุกคนไปเตรียมตัว
อยู่สภา
แต่อย่าลืมว่ามันมีเรื่องกฎประเทศสามารถทำงานดำหรือ story ต้องงดก่อน
เล่นของเลยไม่ต้องมาสภาแล้ว
รีก่อนและหลังรีเมืองเท่าไหร่ อันนี้ต้องเป็นกฎประเทศอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
ไม่มีใครเอาที20ผมไปใช้ใช่ไหม
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสภาประกาศ cooldown ให้10 นาทีครับผมเชิญทั้งสองฝั่งขอให้เล่นให้สนุกและอยู่พื้นฐานความ fair play นะทุกครับทุกท่านเชิญ
ขอบคุณครับ
ไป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 ลกลกลก